ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังสนใจ เพราะว่าตอนนี้ราคาลดลงมา หนึ่งพัน ถึง สองพัน ได้เลยนะครับ จากราคาเปิดตัว สวัสดีชาวนอนอรีวิวเวอร์นะคะ คลิปนี้มาพบกับ iPhone สิบสาม นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่า iPhone สิบสาม ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ยังน่าใช้อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วเราก็จะมาพูดถึงและเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากใช้งานมาได้สักพักหนึ่ง นี่นะครับ iPhone สิบสาม ตอนนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะสวยๆหน่อยนะครับนี่ค่ะ ซึ่งขนาดหน้าจอของ อ่า iPhone สิบสาม ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ประมาณนี้เลยนี่นะคะ ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พิกเซลนะครับ อ่า iPhone สิบสาม ตัวนี้ใช้หน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ Super Retina มี เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับ มีติ่งที่นี่ค่ะ มีติ่งที่หน้าจอที่เล็กลงนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ รอยบากที่หน้าจอ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูชัดๆนะครับ อ่า นี่นะครับ รอยบากที่หน้าจอ ก็จะถือว่าเล็กจากรุ่นก่อนๆนิดนึงนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ราคาก็ถือว่าลดลงมาได้ เล็ก เล็กน้อยแล้วนะครับ ราคาน่าจะพอจับต้องได้ จากเปิดตัวลดลงมาอยู่ประมาณสัก สองพัน กว่าบาทได้นะครับ ตัวนี้ iPhone สิบสาม mini หรือ iPhone สิบสาม Pro Max ก็น่าจะลดลงมาด้วยเช่นกัน iPhone สิบสาม
กันนะคะ
ตัวนี้ใช้ ซี พี ยู ชิป Apple เอ สิบสาม Bionic นะครับ ซี พี ยู หก คอ ส่วน จี พี ยู ของตัวนี้ก็จะเป็น สี่ คอนะครับ นะครับ แรมก็จะให้มาเท่าเดิมนะครับ คือขนาดแรมอยู่ สี่ กิกนะครับ หน่วยความจำเริ่มต้นของตัวนี้ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ จะเพิ่มมากกว่าเดิมจากรุ่นก่อนๆจาก iPhone เอ็กซ์ อาร์ iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบสอง นะครับ ตัวนั้นจะเป็นเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกนะครับ ในราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ต่างกันมากนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ สามพันสองร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าอยู่ได้ทั้งวันนะครับ ยาวๆเลย นี่นะฮะ กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าของ iPhone สิบสาม ตัวนี้ให้มาที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ เอฟ สองจุดสอง นะครับ ส่วนกล้องหลังมีมาให้แค่ สอง ตัวนะครับ นี่นะคะ สอง ตัว สอง ตัวกล้องหลังก็จะเป็นกล้องกล้องหลัง สิบสอง ล้าน Wide นะครับ เอฟ หนึ่งจุดหก นะครับ มีกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับ มี Night Mode มีโหมดกลางคืนให้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ เอฟ สองจุดสี่ ไม่มีเลนส์ซูมให้นะครับ แล้วก็ไม่มี LiDAR sensor นะครับ มีแฟลชให้หนึ่งตัวนะครับ แต่ว่ามีมาให้แค่สองกล้อง แต่ว่าคุณภาพก็ถือว่าจัดเต็มได้เหมือนกันนะครับ เหมือนส่วนอัตรา refresh rate หน้าจอนะครับหน้าจอ refresh rate ของ iPhone สิบสาม ตัวนี้มีมาให้ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เพียงแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้น แต่ความรู้สึกที่เราได้สัมผัสและและและเราได้ลองเล่นดูนะครับ ก็ก็ลื่นๆนะครับ ลื่นๆ ลื่นๆ คือลื่นๆของ iPhone นะครับ เพราะว่า iPhone ยังไงก็คือ iPhone นะครับ หน้าจอก็ทัชสัมผัสก็ลื่นไหลเป็นปกติดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเทียบกับ Android ที่มีหน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ลองทดสอบได้ลองเล่นดูนะครับ ก็จะรู้สึกได้ทันทีว่าหน้าจอของ iPhone สิบสาม ตัวนี้ก็ทัชลื่นๆเลยนะครับ สัมผัสไม่แตกต่างจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ของเอ่อ Android บางรุ่นนะครับ นี่นะครับ การลื่นๆไหลๆเลย ค่ะ เพื่อนๆก็ถามว่าถ้ายังยังน่าเล่นอยู่นะครับ ก็ก็ถือว่ายังน่าเล่นอยู่ในปีนี้นะครับ ถึงแม้ว่าปีนี้จะเปิดตัว iPhone เอส อี หรือกลางปีนี้จะเปิดตัวอุปกรณ์ของ iPhone ตัวใหม่มาก็ก็ยังน่าเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้ราคาลดลงมาพอสมควรนะครับ ถ้ายังไงสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าจะจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังสนใจ เพราะว่าตอนนี้ราคาลดลงมา หนึ่งพัน ถึง สองพัน ได้เลยนะครับ จากราคาเปิดตัว ยังใช้ได้ยาวๆนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ อ่า เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจหรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็อ่าคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปของนอนอรีวิวเวอร์ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของนอนอนะครับ